สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ออกมาถ่าย ที่หลังบ้านนะ เพราะว่า ถั่วแขกก็เกี่ยวแล้วเนาะรถอยู่ท้ายไร่นู้นนะตอนนี้รถบรรทุกกำลังวิ่งไปเนาะ กำลังวิ่งไปรับถั่วเนาะจาก รถที่กำลังเกี่ยว ก็ แดดออกจะร้อนนิดนึง นะครับช่วง3 โมง ช่วง3 โมงเย็นนี่ก็แดดออกจะร้อนหน่อย ก็ มาถ่ายให้ดูครับเพราะว่าตอนนี้เกี่ยวแล้วนะครับหลังจากที่มาถ่าย คลิปก่อนโน้น เรื่อง ฝน ตกนะครับ ก็ ตอนนี้ ฝนไม่ตกแล้ว ก็ ถั่วแขกก็เกี่ยวเสร็จเนาะ เสร็จแล้วก็รอ จะถ่ายใส่รถบรรทุกซึ่งตอนนี้รถบรรทุกก็วิ่งลงไปแล้ววิ่งลงไปรับแล้วนะครับ อาจจะไกลภาพอาจจะไกลไปนิดแต่ซูมหน่อยเนาะ ครับ ก็เห็นบ้านญาติอยู่ที่ซอย 5เนาะ ที่ติดกับสนามบินเนาะบ้านญาติกัน แล้วก็ที่เลยไปนู้นเห็นยอดมะพร้าวตะคุ่มตะคุ่มนั่นก็คือวัด ตรงกับวัดซอย 4นะครับวัดซอย 4เขตตำบลนายาว ตอนนี้ก็ รถบรรทุก วิ่งไปถึงแล้วครับวิ่งไปถึงแล้วไปถึงรถเกี่ยวแล้วรถเกี่ยว2 คันนะนี่ รถเกี่ยว2 คันเนาะ นั่นแหละรถเกี่ยว2 คัน ภาพมาแล้วครับภาพมาแล้วต้องก้ม หน้ากล้องนิดนึง ครับ ภาพอาจจะไหวเนาะเพราะว่าเราถือเราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเนาะ นะครับ นะ ก็ เกี่ยวเสร็จแล้วใช้รถเกี่ยว2 คัน ก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเองเนาะประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จละ ก็จะ ถ่ายให้ดูครับบรรยากาศเนาะรอบๆที่หลังจาก งวดที่แล้วบอกว่าข้าวโพด ที่ไม่มีน้ำให้ก็ เสียหายตอนนี้ก็เสียหายครับเพราะว่า ฝักข้าวโพดไม่ดีนะครับ ว่าข้าวโพดไม่ดีเลย เพราะว่าขาดน้ำนะฝนลงไปอยู่ปากใต้หมดเลยไม่ได้มาทางภาคกลางเราเนาะ ก็อย่างนี้แหละครับการทำไร่ ก็ต้องประสบปัญหาเนาะ สำหรับท่านที่ มีน้ำ ให้ก็ ไม่เป็นไรรอดตัวไป ครับตอนนี้ผมก็ตั้งหน้ากล้องยุบยับยุบยับเนาะครับถือไว้หน้ากล้องยุบยับยุบยับไป ตรงโน้นก็เป็น ที่เห็นขาวๆไกลลิบๆโน่นก็เป็นทาง เขตตาดลำไยนะครับเขตตาดลำไยทางอบต.นายาว แล้วก็เลย เห็นพุ่มไม้ดำๆเลยไปทางโน้นก็ เป็นตลาดโรงเกลือเนาะ ตลาดโรงเกลือ แล้วก็ที่เห็นอยู่ทาง ซอย 5ทางเข้าซับคกนี่ก็ เป็นบ้านญาติกลุ่มนี้เป็นญาติผมหมดเลยนะเป็นญาติกันหมดเลย ซึ่งติดอยู่กับสนามบินเนาะ แล้วก็ มีบ้านเพื่อนอยู่นะทางรถเกี่ยวที่เกี่ยวอยู่นั่น ก็เป็นบ้านเพื่อนกันนะเป็นบ้านเพื่อนกัน ครับสำหรับจะให้ดูทาง ทางนี้ก็จะเป็น บ้านนอกดาวนะครับบ้านนอกดาวที่ ใครอยากได้บ้านนอกดาวทั้งไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหรือหลังใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยเนาะ ส่วน เห็นเขาลูกโน้นก็จะเป็นเขาวงนะครับ เขาวงที่หลัง อำเภอพระพุทธบาทเนาะ ซึ่งฝั่งโน้นก็เป็นเขตตำบลเขาวงเขา ซึ่ง ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วครับเพราะว่า ไอ้ตรงที่ เขาระเบิดหินเนาะเขาระเบิดหิน ซึ่งส่งโรงงานปูนซีเมนต์ที่เขาวงอ่ะตอนนี้ มองไม่เห็น นะมองไม่เห็นแล้วดูเป็นเขาออกจะดำๆเป็นหมอกมัวไปหมดเลย ครับนี่ก็ ขยับมาตรงนี้ก็ ขยายให้เห็นนะครับขยายให้เห็นว่า บ้านนอกดาว ซึ่งอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละเนาะนี่หลังจากที่ซูมนี่เนาะ แล้วก็ติดกันกับ บ้านล็อกดาวน์ก็เป็น รีสอร์ทนะครับ ชื่อ ปภาวีรีสอร์ทสมัยก่อนนี้แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น ฟามิล่านะครับ ฟามิล่า ก็ มีห้องพักตากอากาศมีสระว่ายน้ำนะครับ มี ที่สถานเด็กวิ่งเล่นนะครับ และส่วนที่เขาเห็นอยู่หลังไกลๆนู่นลิบๆก็คือ เขต ตำบลหน้าพระลานนะครับตำบลหน้าพระลานนะครับ เขต แถว วัดเขาบ่มกล้วย แล้วก็ ทาง ถ้ำศรีวิไลนะครับทางถ้ำศรีวิไลเนาะ ก็ ไม่ไกลครับถ้าจะ ใจรักจะเที่ยวเนาะตอนนี้มีทานตะวันอยู่ก็ ขอเชิญมาเที่ยวกันได้นะครับทุ่งทานตะวันเขาจีแลแล้วก็เขต ทาง อำเภอพัฒนาเนาะอำเภอพัฒนา แถว ตำบลช่องตะลิกาเนาะก็ไปเที่ยวกันได้ วันนี้ก็ออกมาถ่าย เพื่อ ให้ชมบรรยากาศหลังจากที่ เกี่ยวถั่วเสร็จแล้วนะครับ เกี่ยวถั่วเสร็จแล้ว ก็ ให้ชมบรรยากาศ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อากาศก็ แสงแดดก็ร้อนนะครับ ตอนบ่ายบ่าย 3 โมงเนี่ยแดดร้อน แดดร้อน ก็ ให้ชมบรรยากาศ ดูวิวทิวทัศน์ระดับไกลๆนะครับ ระดับไกลๆภาพอาจจะโยบยาบโยบยาบตามที่จังหวะมือเราเนาะ ตามที่จังหวะมือเรา ก็อีกสักพักนึงแหละรถ ที่วิ่งลงไปรับเมล็ดถั่วก็จะขึ้นมาละ จะขึ้นมา ตอนนี้ก็อาศัยร่มต้นไม้ข้างบ้านเนาะถ่าย นี่แหละ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามชมนะครับ แล้วก็ ให้เป็นกำลังใจกันกดไลค์กดแชร์เนาะ ต้องขอบคุณ อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ